กิน แม่นสิตีนปีนปลายพงหนามเสียพาหนูคนงามอย่างไปบ่มียาน เกิดมานานบ่เคยเห็นเคยหูเขาพากันปีนดู มันเหมือดแล้วน้ำแทงศพบ่มีดอกอีกาอีแหงสิไปยานเรื่องใด ขอแต่ให้มีหากเขาสองคันสิลองทำผิดอย่าคิดกลัวผัวเขา ใจบ่เอาอย่ามาเผยทางให้ไอเสียคนเด้ออุ่น โลกยังหมุนภาษาคนลุ่มใจหัวใจปิ่นเป็นทางบ่ถ้าห่างพออย่าว่าปะพีสิอาสาลับหับนางมาเลี้ยงอายบ่เทียงบ่ปะเมียคนเขาเสียหาเอามาตืมล่านางเอ้ยอย่าทำซึมน่าเศร้าคันใจเจ้าแน่นอน เป็นคู่ซ้อนกับพี่คนไข้โอเมียไผได้นอเสียเหล่าขอปันด้วย คนผู้สวยอีเมียเขาคนนี้สิขอมีใจแบ่ง หลงมักแห้งขอโทษเด้ออย่าบอกว่าผมนี่มักหลาย ใจขี้ลายขี้ลายแน่หลงมักเนี่ยเขาบอกอเศร้าขอมักคักใจสิหยอมวนยอมวนสิหยอมวน <coughs> เพราะว่าคอปเตอร์นี่ไปแกะเอาอยู่ในกวาดลำปู แล้วบางเทื่อฟังบ่ชัดก็เลยพิมพ์ โอ้ก็เลยเขียนลงแบบนั้น ก็เลยทองทองไปแบบในความเจ้าของเข้าใจอย่างไอ้เมฆจังซี่กะ
ครับ
ไอ้เมฆอภิสิทธิ์อ่ะ
ครับ
อ่าบางคำเล่ากะเล่ากะผิด
บ่ได้ชัด บ่ได้
บ่บ่ชัดเพราะว่าเข้าใจลูกอยู่ลูกลูกเอ่ออาจจะแกะโดยที่ฟังฟังแล้วพอวีลำเครือ
ฟัง ใช่ อืมใช่ครับ
ฟังว่าความนี่มันได้อหย่างวะก็เลยตัดสินใจว่าเป็นคำนี้ล่ะ
อืม ครับ
ทั้งธรรมดามันจะเป็นสองคำเนาะเราเข้าใจ
ครับ
เราก็เลยเลือกเอาคำนี้มันเป็นคำผิด
ครับ
เราบอกคำนี้อย่างสินะ
อืม
แต่ก็บ่เป็นหยัง ขอถือว่าการเอื้อนการหยังไปได้ จังหวะจะโคนไปได้ ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
เอาบัดนี้บักลารับให้ปู่ฟัง รับซาซาๆเด้ออย่ารับเร็วปู่จังสิได้สอนคำเอาคำไปถือ
ครับ
แต่ว่าทำนองเราได้ไปเลยล่ะอีหยังเราก็ได้ไปแล้ว
ครับ ครับ
เพียงแต่แค่ว่าลูกเว้าคำบ่ถือ
โอ้ยเดนางความมาคนมาวนมาหามองนอกใจเมีย
โอ้ยเด้นางความมาคนมัน มันวนมาหาหมอง มันลูกมัน มันวนมาหาหมอง
โอ้ยเดนางความมาคนมันวนมาหามอง
เออ อย่าอย่าเบาเร็วเด้อเบาซาซาๆให้บักลาได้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 คำล่ำ
เก็บคำให้มันครบ
ได้ได้เก็บคำล่ำซะก่อนเอาว่าไป
โอ้ยเดนาง ความมาคนมาวนมาหามองนอกใจเมียเจ้าของมาเที่ยวจองเมียเพิ่นลานางเอ้ยเจ้าผู้สูงจนถึนอย่าเมินอายในสัง
ติวยามเช้าพี่น้องครับ ตื่นเช้ามานะครับเรียนรำก่อนนะครับก่อนจะทำอะไรก่อนจะ
ใจต่อตั้งหลงมักเมาเขียวโอยเมียเขาคนไทยเสียแบ่งใจขอรวม
อาบน้ำกินข้าวนะครับ
สวมใจจันทร์
สวมใจจันทร์สิคันเอามักแน่ลานางเอ้ยผัวเจ้ามีคักแท้บ่แค่เจ้าสร้างตามบ่อาจห้ามกันลวงทางใจโอยทางในมันสมแม่นไฟห่มฮ้อน
ขันลวงทั้งใจโอทั้งในมันสุ่มแม่นไฟหูหมอน
ตอนท่านใด
ตอนท่านใด
ตอนท่านใด ตอนทันใดบ่มีเมียทางพี่ <coughs> ลานางเอ๋ยแม่นเจ้าไปลักลีอยู่ทางกำเจ้าใด
อยู่ทางกำเกี่ยวใด
อยู่ทางกำเจ้าใด มาบ่ให้แท้นอนอหลวงสิขอควางตอนสายว่าพอใจแล้ว ขอเป็นเจ้าในหัวใจจักวาง หยังกะสร้างขอไปนอนแนบข้างเป็นผัวน้อยแม่คุณ
หยังกะสร้างขอไปนอนแนบข้างเป็นผัวหน่อยแม่คุณ
หยังกะสร้างขอไปนอนแนบข้างเป็นผัวน้อยแม่คุณ
นอน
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 หยังกะสร้างขอไปนอนแนบข้างเป็นผัวน้อยแม่
หยังกะสร้างขอไปนอนแนบข้างเป็นผัวหน่อยแม่คุณ
หยังกะสร้างขอไปนอนแนบข้างเป็นผัวน้อยแม่คุณ บุญบาปอ้ายบุญบาปให้ให้ถือว่ามีกรรมการกระทำของโตสิรับเอาหมดเกลี้ยง
ขอเพียงให้
ขอเพียงให้โอ๊ยสมใจนำแหน่
ไม่บ่บ่แม่นสมได้อลูก สน ขอเพียงให้
ขอเพียงให้โอ๊ยสนใจนำแหน่
นั่นแล้วบ่แม่นสมนี่
อืม นี่ล่ะ
ความหมายเนื้อก่อนแล้วมันจะว่า ขอเพียงให้เอ้ยสนใจนำแน่
อืม หลาย ๆ คนเขาจะไปฟังแล้วอาจจะได้ยินเป็นคำว่า สม
เออ
แทนสน
เอ้ยสนใจนำแน่สนใจข่อยแน่นะ
อื ม
แม่ว่าสนใจนำแน่มักเมียเขาบ่ได้เว้าต้องแย่เอาต่อ
มักเมียเขาบ่ได้เว้าต้องแย่มันคาค้างกลางคอ
นั่นนั่นเห็นว่าบ่แม่นกลางได้ลูก มันค่าคางวางคอบ่แม่นกลาง นั่นเห็นว่าคนที่เขาไปเขียนน่ะ
ครับ
คือมัน
ครับ
คำแม่นพ่อคำแม่นพ่อนะเนาะ
ครับ
พิมพ์ตัวหนังสือที่ของครูเพลงเขาให้นี่
ครับ
ลงลงลงในช่องลงในเพจพ่อนี่
ครับ
คนจะกอบเป็นทองได้หลายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อา
ครับ แม่น
อาแต่งให้พ่ออันนั้นกอบไปพ่อนี่เด้อ
ได้ครับ
เขียนเขียนเอาตัวนั้นล่ะเอามาลงให้ให้คนในทองให้เขาได้ล่ำเอาต่อไปไป
ครับ ได้ครับ
มันคามันคาข้างวางคอ
มันคาคางวางคอ
เออ
อ้ายขอเจ้าเป็นคู่ควง ถึงเจ้ามีบ่วงข้อยห่วงดองเด จบลอยสิคอยหาเวลา เพื่อก็ลาไป
หัวเผือก่อนลา หัวเผือเด้อ
ผัวเผลอก็ลาไปหาคักแน่ รักกันก่อนที่มันจะแก่
มาลักกันก่อนที่มันจะแก่
มารักกันก่อนที่มันจะแก่ รักกันก่อนที่มันจะแก่
ตอนนี้แม่
ตอนนี้แม่เขาลอยอยู่ลอยกิน ตอนนี้แม่เขาลอยอยู่ลอยกิน แม่นสิดิ้นปีนป่ายพงน้ำสิพาหมูคนงามหยัง
เสียผ้าหนู
สิพาหนู
แม่นสิดิ้นปีนป่ายพงน้ำสิพาหนูคนงามหยังไปบ่มีย้าน
เสียผ้าหนูคนงามอย่างไปบ่มีย่าน
สิพาหนูคนงาม <coughs> ไปบ่มีย้าน เกิดมานานบ่เคยเห็นเคยรู้กะพากันไปดูมาเบิดแล้วน้ำแทง ศพบ่มีดอกอีกาอีแหงสิไปย้านเรื่องใด ขอแต่ให้มีฮักเราสองคันสิลองทำพี่อย่าคิดกลัวเพราะเขา ใจบ่เอาอย่ามาเผยทางให้ให้เสียคนเด้ออุ่น โลกยังหมุนประสาคนลุ่มไตหัวใจปีนเปลี่ยนทาง บ่ท่าว่างผัวอย่าวัง
บ่ทาง
บ่ท่าฮ้างผัวอย่าวังปะพี่สิอาสารับ หับนางมาเลี้ยง อ้ายบ่เถียงบ่ปะเมียคนเขาสิหาเอามาเติม ล่านางเอ๋ยอย่าทำซึมน่าเศร้ากับใจเจ้าแน่นอน เป็นคู่ซ้อนกับพี่คนไข้โอ้ยเมียไปเด้น้อสิเอาขอปันด้วย คนผู้สวยเมียเขาคนนี้สิขอมีใจแบ่ง หลงมักแฮงขอโทษเธออย่าเว้าว่าผมนี่มักหลาย ใจขี้ร้ายขี้ร้ายแนวหลงมักเมียเขาบ่เขาเซาสิขอพักคักจะสิยอมม่วนยอมบ่สิยอมม่วนยอมบ่สิยอม
นานเป็นไดบาดดี
ต้องได้เกา
เราต้องเข้าใจ
อืมใช่ครับ
แต่ก่อนน่ะคอปเตอร์เนี่ยบ่เข้าใจ ในในในเนื้อก่อนคอปเตอร์คอปเตอร์เข้าใจว่า ตัวนี้ถูก
ครับ
เออก็เลยแกะเอาจากแกะเองมั้แกะเองจากเทปปู่ใช่ไหม
ครับ
เก่งมาก เก่งมากจริงๆลองในซัมนี่ เอื้อนเสียงในซัมนี่ห่วยมันถือว่าสุดยอด เพียงแค่ปู่จะเกานิดหนึ่งเกาเกาให้มันถูกคำ <coughs> คำที่บักลาบอกมันบ่ถูก บางคำเด้
ครับ
เนาะอ่า แกแกเปลี่ยนเป็นเป็นคำใหม่สินะ คือเมื่อ
เอาตามความเข้าใจตัวเองที่ได้ยินจาก
แม่แม่น
จากเทป
ส่วนมากสิเป็นแบบนั้นเบิดทุกคนร้องเพลงพ่อบ่ถูกทุกคน
แม่นครับ
พอฟังเบิ่งเขาเจ้าเปลี่ยนคำเว้า
ครับ
ที่จริงแล้วคันแม่นเฮามีเนื้อให้เขาเจ้าท่องเนี่ย
ครับ
<coughs> เอาลงเพจพ่อนี่ล่ะคนก็สิเอาไปท่องเด้เนาะคนก็สิก๊อป
ได้ครับ
ตอนนั้นเราฟังพระอินทร์อั่น
ส่งไป
การแต่งตัวพระอินทร์เทพไทฟังเป็นประเด็นเทพไท
เออ เพราะพญาอกหัก บ่ บ่ได้มีแต่เพลงนี้ เพลงอื่นก็
เพลงอื่นก็คือกัน
ใช่แม่น เพราะว่า
ทุกคนก็ร้องคือกันบ่แม่นแต่เพลงพ่อเด้
ครับ
แล้วจังเพลงอะมนต์แคนจังซี่ คนแก่มาร้องเขาเจ้าก็บางคนก็เพี้ยน
ใช่ครับ ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคำออกจากไอ้ต้นฉบับมานะ
เพราะว่าฟัง ฟังในแผ่นอาจจะไม่ชัด
ชไม่ชัดมันเป็นคำบ่ชัดฟังแล้วเออคือคำนี้แต่ว่าก็เลยตีเอาเพราะว่าต้องเอาไปร้องให้
แม่นครับ แม่นครับ อืม ใช่เอาตามความเข้าใจเจ้าของ
เอาตามข้อใจของเขาเนี่ยผู้อันต้นฉบับฟังแล้วก็ว่ามันบ่ถือ
ครับ
นะครับ อยากให้คนที่ร้องเนี่ยถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวให้พี่อาเจ๊แล้วจังเอาลงอยู่ในอยู่ในเพจเพจปูเนาะ
ได้ครับ
เอาลงมักเมียเขามักก็ยิ่งกินเหล้ากาบอกข้าวไร่พ่อพญาอกหักกับก่อนยังในกอบกลานลองได้หลายๆได้
ได้เมียแถมแม่
ได้เมียแถมแม่
เมียแถมแม่
มักหลาย
เกิดมาชาตินี้จังแม่นข่อยมีบุญหลายสิมีบ่ไผได้แม่สองคนคือข่อย แม่คนแรกเรามาตายจากไปจอย นั่นคือแม่ข่อย ผู้ให้กำเนิดเกิดมา